รวมอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี 24 เดือน สำหรับ EP นี้เราจะมาอัปเดตถึงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี 24 เดือนกันครับ ก่อนที่จะเข้าสู่อัตราดอกเบี้ยของธนาคารต่างๆนะครับ หลายๆท่านอาจจะเป็นสมาชิกใหม่ของช่อง ThaiPFA และยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากประจำ 24 เดือนแบบปลอดภาษีว่ามันต่างจากบัญชีเงินฝากประจำแบบอื่นๆยังไง ผมก็ขออธิบายเลยนะครับ ว่าบัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีนั้นเป็นบัญชีเงินฝากประจำที่ดอกเบี้ยเงินฝากที่ได้รับนั้นจะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยมีข้อกำหนดว่าต้องเป็นดอกเบี้ยเงินฝากที่เกิดจากการฝากเงินเป็นรายเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 24 เดือน นับตั้งแต่วันที่เริ่มฝาก ทั้งนี้ยอดฝากแต่ละคราวจะต้องเท่ากัน แต่ต้องไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือน และรวมทั้งหมดแล้วต้องไม่เกิน 600,000 บาท การฝากเงินดังกล่าวจะต้องเป็นการฝากภายในระยะเวลาที่กำหนดในแต่ละเดือน จะขาดการฝากหรือฝากไม่ครบตามวงเงินที่กำหนด หรือฝากล่าช้ากว่าระยะเวลาที่กำหนดทุกกรณีรวมกันเกิน 2 เดือนไม่ได้ โดยทั่วไปหากขาดฝากเกิน 2 เดือน จะได้รับดอกเบี้ยออมทรัพย์เฉพาะเงินต้น โดยคำนวณทุกวันพร้อมหักภาษีณที่จ่าย 15% และธนาคารอาจกำหนดให้ปิดบัญชีเงินฝาก หรือโอนเงินทั้งหมดเข้าบัญชีออมทรัพย์ ดังนั้นการฝากแบบนี้จะเหมาะกับผู้ฝากที่มีระเบียบวินัยในการฝากเงิน และไม่คิดจะถอนเงินจำนวนที่ฝากภายในระยะเวลา 2 ปี ข้อดีของบัญชีเงินฝากประจำประเภทนี้ก็จะตรงตามชื่อเลยครับ นั่นก็คือปลอดภาษี และอาจมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์และอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 3 เดือนและ 6 เดือน และเราได้อัปเดตอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ 24 เดือน แบบปลอดภาษีณวันที่ 16 มกราคม 2565 มาให้กับทุกท่านแล้วครับ โดยเราได้ทำการเรียงลำดับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไปยังต่ำสุดดังนี้ครับธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย บัญชีเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2% ธนาคาร ICBC ไทย บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.75% ธนาคาร CIMB ไทย บัญชีเงินฝากประจำ เพิ่มค่าสบายใจ plus 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.6% ธนาคาร UOB บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีทวีสิน 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.5% ธนาคาร Land and House บัญชีเงินฝากปลอดภาษี LH Bank Smart Kids 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.45% ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีเงินฝากโบนัส 24 เดือนแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก อัตราดอกเบี้ย 1.35% ธนาคาร CIMB ไทย บัญชีเงินฝากประจำเพิ่มค่าสบายใจ 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.3% ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีเงินฝากโบนัส 24 เดือนแบบมีสมุดคู่ฝาก อัตราดอกเบี้ย 1.25% ธนาคารกรุงเทพ บัญชีเงินฝากสินมัธยทรัพย์ทวี อัตราดอกเบี้ย 1.25% ธนาคารทิสโก้ บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.25% ธนาคารกรุงศรีอยุธยา บัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.25% ธนาคารกสิกรไทย บัญชีเงินฝากทวีทรัพย์ 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.25% ธนาคารกรุงไทย บัญชีเงินฝากกรุงไทย Zero Tax Max อัตราดอกเบี้ย 1.2% ทั้งนี้ธนาคารแต่ละแห่งอาจกำหนดเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำแบบ 24 เดือนที่ปลอดภาษีแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นยอดเปิดบัญชีขั้นต่ำที่ทางธนาคารแต่ละธนาคารก็จะกำหนดไม่เหมือนกัน เช่นธนาคารกรุงเทพกำหนดไว้ที่ 1,000 ถึง 25,000 บาท ธนาคาร CIMB ไทย บัญชีเงินฝากประจำเพิ่มค่าสบายใจ plus 24 เดือน กำหนดไว้ที่ 15,000 บาท ถึง 25,000 บาท หรือแม้แต่ธนาคารไทยพาณิชย์ที่กำหนดไว้ 500 ถึง 12,500 บาท รวมถึงค่าธรรมเนียมในการปิดบัญชี เช่น ธนาคาร Land and House จะมีค่าธรรมเนียมในการปิดบัญชีอยู่ที่ 100 บาท หากผู้ฝากปิดบัญชีก่อนครบกำหนด 6 เดือน และข้อกำหนดเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติม ผู้ฝากจึงต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือข้อเสนอพิเศษเหล่านี้เพิ่มเติม จากอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับ โดยต้องศึกษาจากรายละเอียดที่ประกาศไว้ของแต่ละธนาคารให้ครบถ้วนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆคนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ